You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back, but you love me like that. Light.
สวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะวันนี้กลับมาพบกับน้องดาที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด By ดานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับรถกระบะตัว สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นที่มาแรงแล้วก็ขายดีมากๆเลยตอนนี้คือตัวรุ่น Ranger XLS ค่ะ คันนี้เป็น XLS สีเทาดำสียอดฮิตสียอดนิยมนะคะ XLS ของเราตอนนี้นะคะที่มีทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นสีเทาดำสีบรอนซ์เงิน สีดำแล้วก็สีขาวนั่นเองค่ะสำหรับตัวสีน้ำเงินตอนนี้นะคะ ก็ไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ ลูกค้าก็จะมีสีสีให้เลือกนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะสำหรับราคารถอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ น้องดามีแคมเปญโปรโมชั่นส่วนลด หนึ่งแสน เหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หรือจะเป็นแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีชุดแต่งเต็มก็ได้นะคะ หรือจะเลือกเป็นแบบนี้เลย ฟรีชุดแต่งเต็มแบบคันนี้นะคะ ก็ออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทออกรถได้เลย พี่ๆที่อยู่ เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านอยู่จังหวัดทั่วประเทศนะคะ สามารถติดต่อซื้อรถออนไลน์กับน้องดานะคะ ผ่านช่องทาง YouTube ได้เลยโดยที่โทรหาเบอร์ดา ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ได้เลย หรือสแกน คิว อาร์ Code สอบถามโปรโมชั่นกันได้เลย เดี๋ยวพารับชมรถคันนี้กันเลยค่ะ คันนี้ต้องทำการใส่ชุดหน้าวิกเตอร์นะคะ ก็จะเป็นชุดหน้าแบบกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าแผงยาวๆนะคะ ทรงยาวแบบนี้แล้วก็เป็นแผงรังผึ้งแบบนี้ค่ะ จะมีประกอบด้วยวิกเตอร์เนี่ยจะเป็นกระจังหน้านะคะ ไฟ แอล อี ดี ด้านบน สาม ตำแหน่งนะคะ แล้วก็จะมีกันชนหน้าแบบนี้ค่ะ จะเป็นกันชนหน้าที่ใส่เข้าไปในกันชนเดิมของตัวรถนะคะ ไม่ต้องถอดกันชนหน้าเดิมค่ะ ไฟตัดหมอกตำแหน่งเดิมยังอยู่ที่เดิมนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วสำหรับตัวรุ่น XLS นะคะ แล้วก็มีการติดตั้งอะคริลิกคำว่า Ranger ฝากระโปรงด้านบนเป็นแบบปั๊มนูนสีดำเงาด้วยค่ะ ส่วนเอกลักษณ์ของตัวกระจังของ Victor ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ทั้งสองฝั่งสองด้านนะคะ แบบนี้เลยทั้งสองจุดค่ะ ไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้าแบบโคม แอล อี ดี Multi Reflector นะคะ ไฟวิ่งกลางวันให้ความสว่างได้ดูโดดเด่นนะคะ ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนได้ดีด้วยนะคะ อีกชุดหนึ่งต่อเนื่องกันเลยของตัวชุดวิกเตอร์จะเป็นคิ้วล้อของตัววิกเตอร์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อชุดเดียวกันของตัววิกเตอร์เลยนะคะ ก็ถ้าเป็นคิ้วล้อเดิมจะเป็นขนาด สาม นิ้วนะคะจับคู่กับตัวล้อแม็กตัวนี้เลยนะคะ ก็เป็นลายเขากวางสีดำล้วนนั่นเองค่ะ คันนี้จับคู่กับยางซูแม็กนะคะ สเปคยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะ คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด จากล้อเดิมเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ อัปเกรดทำเป็นล้อขอบ สิบแปด ให้นั่นเองค่ะ และสำหรับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ของตัวรุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัวที่รองรับตัวรถยูโรไฟมาให้แล้วนะคะสำหรับเครื่องยนต์เป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมปรับอัตโนมัติค่ะ ที่รองเบ้ามือก็กันรอยขีดข่วนนะคะสำหรับคันนี้ฟิล์มติดตั้งเป็นเซรามิกรับประกัน สิบ ปี กันสาดบานหน้าบานผู้โดยสารติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ ภายในค่ะน้องดาทำการอัปเกรดทำเบาะนะคะ ดูโดดเด่นมากๆเลยเนี่ยค่ะ ก็คือลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนัง สีดำเดินด้ายสีส้มค่ะ ก็ทำเหมือนกับตัวรุ่น Wildtrak ตัวก่อนนะคะ ที่มีขีบด้านข้างค่ะ ตกแต่งดีไซน์แบบนี้เลย ลูกค้าสามารถแจ้งได้นะคะ ก็ดูโดดเด่นดูสวยเป็นอีกแบบนะคะ เบาะหนังนะคะ การออกแบบมีหลากหลายสีนะคะ หลากหลายสไตล์อยู่ที่ว่าลูกค้าเลือกเป็นแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ หน้าจอตรงกลางเป็นขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบ Ford Pass Sync สี่ โฟร์ เอ เรือนไมล์ แปด นิ้วดิจิตอลนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะสำหรับตัวรุ่นนี้อ่า ก็จะมีมาให้ครบ Cruise Control นะคะ คันนี้ยังไม่มีจะเป็นตัวรุ่นสปอร์ตที่มีมานะคะ แต่ก็ขับขี่ได้อย่างดีมากๆเลยถุงลมนิรภัยมีมาให้ หกตำแหน่ง หก จุดด้วยกันเป็นเกียร์ออโต้นะคะ หก สปีดค่ะอ่าเนี่ยค่ะภายในนะคะจะมีไฟมีช่องเก็บแว่นให้เรียบร้อยเลยนะคะ ความปลอดภัยมีทั้ง เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกรองป้องกันการพลิกคว่ำมาให้ด้วยค่ะ ตอนหลังค่ะเนี่ยค่ะทำเบาะหนังนะคะ ก็จะดูหรูหรานะคะ ดูอีกสไตล์หนึ่งนะคะ ลูกค้าบางคนชอบเรียบๆบางคนชอบให้มีแบบได้สีแดงทำสีแดงก็สามารถแจ้งน้องดาได้เช่นกันด้านหลังมีตัวเบาะเนี่ยถึงแม้ทำเบาะหนังแล้วก็ยังสามารถรองรับ ไอโซฟิก ในการใช้งานของครอบครัวติดตั้งคาร์ซีทได้ด้วยนะคะ liner ของเรามีขอบ liner มาให้แล้วนะคะ มีรองเบ้ากันรอยที่ปิดฝาถังน้ำมัน ปิดฝาถังน้ำมันของเราก็ตัวนี้บรรจุได้ แปดสิบ ลิตร เป็นตัวเดิมของตัวดีเซลนะคะ ไฟท้ายน้องดาเลือกอัปเกรดให้ลูกค้าทำเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เต็มระบบของตัวรุ่น Wildtrak ตัวท็อปนะคะ ก็จะมีไฟตอนบนทั้งตอนล่างแบบนี้เลยนะคะ ก็ XLS เนี่ยติดตั้งกันเยอะมาก เอฟ ซี ของน้องดาทุกคันที่ติดตั้งไปเนี่ยก็คือชอบมากๆเลยนะคะ เพราะดูโดดเด่นทั้งข้างหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็จะมีกาบท้า เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำ คันนี้ทำเป็นสีดำเงานะคะ พื้นเป็นสีดำด้าน มีกล้องโลโก้ถอยหลังมาให้แล้วด้วย คันนี้นะคะถอดกันชนท้ายนะคะของตัวเดิมออกนะคะแล้วก็ติดกันชนท้ายของตัว Hummer นั่นเองนะคะก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนแบบนี้ชุด Hummer ก็จะแบบค่อนข้างหนักแน่นหน่อยนะคะลูกค้าเป็นเหล็กแบบนี้เลยนะคะดีไซน์ก็จะออกสวยมีห่วงลากจูงด้านหลังนะคะมีไฟ แอล อี ดี ให้นะคะเวลาถอยหลังให้ด้วยด้านหลังแบบนี้ค่ะแอบถ้าลูกค้าชอบแบบนะคะก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกัน บันไดเหยียบด้านข้างเรามีมาให้แล้วส่วนด้านหน้าก็จะมีไฟหน้าออโต้มาให้นะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะเนี่ยค่ะก็จะมีไฟหน้าออโต้มีที่ปรับความสูงต่ำของตัวไฟให้ด้วยนะคะเวลาที่ลูกค้าบรรทุกเยอะนะคะก็สามารถ ปรับได้ด้วยเช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะก็พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะคะก็สามารถเวลาที่เราวิ่งด้วยความเร็วสูงเราก็พวงมาลัยก็จะเบาให้นะคะก็ถือว่าการใช้งานถ้าสังเกตนะคะทั้งวัยรุ่นสมัยนี้นะคะหรือว่าผู้สูงอายุนะคะก็สามารถหันมาเล่นรถฟอร์ดขับขี่กันเพื่อความปลอดภัยทั้งความปลอดภัยทั้งอเนกประสงค์ในการใช้งานต่างๆเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ตอนนี้ในยุคสมัยนี้มากๆแล้วก็ราคาที่โปรโมชั่นน่าจับต้องอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะในแคมเปญที่ลดแล้ว หนึ่งแสน เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยพี่ๆคนไหนสนใจนะคะอยากออกรถฟอร์ดนะคะทั่วประเทศเลยทุกจังหวัดติดต่อหาน้องดาตามเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ได้เลยน้องดาไปส่งรถให้ถึงที่หน้าบ้านฟรีทุกจังหวัดทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่หน้าบ้านเช่นกันเรื่องเคสไฟแนนซ์เป็นหน้าที่ของดาดาดูแลให้นะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดาด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้กับพี่ๆ เอส ยู ท่านดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ที่ขายแล้วมั้ง